ครับพบกับการรายงานผล พบกับการรายงานผล การแข่งขันฟุตบอลลีกต่างๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีไฮไลท์ ของพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลชนะ บุกไปชนะลีดยูไนเต็ดนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับ แต่ว่าดีใจก็อาจจะดีใจไม่สุดนะครับ เพราะว่า นักเตะได้รับบาดเจ็บนะครับ เอเลียตครับ เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีนะครับ ได้รับบาดเจ็บถูกหามออกในนาทีที่ ห้าสิบแปด นะครับ ต้องรอดูการสแกนอีกทีหนึ่งนะครับว่า บาดเจ็บหนักขนาดไหนนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ J เจ เค นะครับ ได้ออกมาแล้วบอกว่าข้อเท้าหลุดนะครับ เรามารอฟังผลพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ไฮไลท์ของเกมนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ยิงได้หนึ่งประตูนะครับ จากการเปิดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เป็นประตูที่หนึ่งร้อยในพรีเมียร์ลีกนะครับ จากการเล่นหกร้อยหกสิบสองนัดนะครับ จากสองสโมสรนะครับ เชลซี แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ หมด หมดครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลนำ ลีดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็มาเป็น ฟาบินโญ่นะครับ ยิงประตู จากจังหวะชุลมุนหน้าประตูนะครับ กองหลังของลีดเคลียร์ไม่ดีนะครับ ฟาบินโญ่ยิงเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ และในช่วงทดเจ็บนะครับ ก็เป็นมาเน่นะครับ ที่ยิงประตู แรกของตัวเองในเกมนี้ และก็เป็นประตูที่สามให้ลิเวอร์พูล เอาชนะลีดยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นะครับ มีเป็นสิบคะแนนนะครับ เท่าเชลซี ประตูได้เสียเท่ากันนะครับ แต่ตัวอักษร ต้องมา ตัว L นะครับ ตามหลังตัว C ก็เลยต้องมาอยู่ที่ สามนะครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับ ก็เป็นแมนยูนะครับ สิบ เชลซี สิบ นะครับ ลิเวอร์พูล ก็สิบคะแนนเท่ากันนะครับ แต่ประตูได้แมนยูเยอะสุดนะครับ ก็เลยนำเป็นจ่าฝูงนะครับ สรุปผลลาลีกาสเปนนะครับ เอสปันยอน แพ้แอตเลติโกมาดริดนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ยิงแอตมาดริดยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่เก้านะครับ โอซาซูน่าแพ้บาเลนเซียหนึ่งประตูต่อสี่กาดิสแพ้เรียลโซซิดัดศูนย์ประตูต่อสอง และคู่ดึกนะครับเรอัลมาดริดชนะเซลตาบิโก้ห้าประตูต่อสองนะครับ โดยนัดนี้นะครับมาดริด ได้ จากการทำแฮตทริกของเบนเซม่า ผลฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอานะครับซามโดเรียเสมออินเตอร์มิลานสองประตูต่อสองนะครับ กาญาลีแพ้เจนัวสองประตูต่อสามสเปเชีย แพ้อูดิเนเซ่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งโตริโนชนะซาแลติตาน่าสี่ประตูต่อศูนย์เอซีมิลานชนะลาซิโอสองประตูต่อศูนย์แล้วก็โรม่านะครับ ชนะซาสโอโลนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง สรุปคะแนน กัลโช่เซเรียอานะครับ เป็นโรม่ามี เก้า คะแนนเท่ากับ เอซีมิลานและก็นาโปลีนะครับ แต่ว่าลูกได้เสียเยอะกว่านะครับ มีเจ็ด เจ็ดลูกนะครับ สรุปผลฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับ แฟรงก์เฟิร์ตเสมอสตุตการ์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โบคุมแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินหนึ่งประตูต่อสาม แล้วก็กัตบักนะครับ เอาชนะบีเลเฟลสามประตูต่อหนึ่งขึ้นมาอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ มีสี่ สรุปคะแนนบุนเดสลีกานะครับ ทีมนำยังเป็นวบวกนะครับ สิบสอง คะแนน ส่วนกัตบักที่ชนะนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นที่สิบเอ็ดนะครับ มีที่สี่คะแนนนะครับ สรุปผลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ เม็ตซ์นะครับ แพ้ทัวร์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ นอง แพ้นีสศูนย์ประตูต่อสองนะครับ และลียงชนะสตาร์บุกสามประตูต่อหนึ่งนะครับ มองเปรีเยชนะแซงเอเตียนสองประตูต่อศูนย์ บอกโดแพ้ลองสองประตูต่อสาม แบส เสมอองเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สรุปตารางคะแนนของลีกเอิงนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงสิบห้าคะแนนนะครับ องเช่ สิบเอ็ด แล้วก็เป็นมาเซสิบคะแนนนี้ขึ้นมาเป็นเก้าคะแนนนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆนะครับ ของช่องเราไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ